สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม Identity V นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็น season 14 แล้วนะคะ ของเกม Identity V ซึ่งเรานะคะได้ทำการเก็บสะสมลูกแก้วนะคะ หรือว่า ตัว Gacha เนี่ยไว้ตั้งแต่ช่วงปลาย season 13 แล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้มาเปิดเลยนะคะ จนวันนี้นะคะเราว่างนะคะ เป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็เป็นนานมากแล้วนะคะ เพราะว่า season 14 ก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนต้นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็วันนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะ ลูกแก้วมีถึง 77 ลูกนะคะ เลขสวย วันนี้เราจะมา ลุ้นกันว่าดวงเราเนี่ยจะมีไหมนะคะ ค่ะ ลูกแก้วของเรานะคะ ก็มีตั้งแต่ลูกแก้วของ season ก่อนนะคะ ลูกแก้ว แฟรงค์นะคะ แล้วก็ลูกแก้วที่เป็นที่ฮือฮามากที่สุดนะคะ ก็คือลูกแก้ว ขออภัยค่ะ ลูกแก้วของโปรเจกต์ Danganronpa นะคะ ที่ทำการ crossover กับตัวเกมนี้นะคะ ซึ่ง skin ที่เราอยากได้มากๆเลยนะคะ ก็คือ skin ทองนะคะ ซึ่งเป็น skin ของนอร์ตันแคมเบลนะคะ หรือว่า ตัวโปรสเปกเตอร์นั่นเอง
俺が浮かれた希望ヶ峰学園には消えたくない。
大丈夫だよ。
俺は神倉いずるじゃない。俺は日向はじめだ。
ค่ะ เป็น skin ฮินาตะฮาจิเมะนะคะ ซึ่งเราก็อยากได้มากๆนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีดวงไหมนะคะในวันนี้ ซึ่ง skin เนี้ยมีถึง 3 ร่างด้วยกันนะคะ ก็คือร่างนี้เลยเป็นร่างปกตินะคะ แล้วก็ ร่างตะกี้นะคะ ที่จะเป็นร่าง ผมยาวนะคะ จะ ร่างนี้จะปรากฏตอนที่เราโยนแม่เหล็กนะคะ แล้วก็จะมีอีกร่างนึงก็คือคล้ายๆร่าง skin ปกตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเป็น ผมสีขาวนะคะ แล้วก็ดวงตาสีแดงนะคะ จะเปลี่ยนเป็นร่างนี้นะคะ เมื่อเราทำการถอดรหัสครบนะคะ แล้วก็ประตูเปิดนะคะ ค่ะ อีก skin นึงที่เราค่อนข้างอยากได้นะคะ ก็คือ skin ของตัว Mechanic นะคะ หรือว่านานามิใช่ไหม
難易度高いなぁ。オス。
น่ารักนะคะ อีก2 skin เราก็ค่อนข้างอยากได้นะคะ แต่ว่าอีก2 skin 2 skin เราพูดถึงไปตอนแรกเนี่ยเราอยากได้มากกว่านะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะ กดแล้วนะคะ เราจะเปิด เรามีทั้งหมด 32 ลูกนะคะ เราจะเปิดลูกหนึ่งก่อนเป็นการ กระตุ้น เป็นการแบบ เอ้ย เรามาแล้วนะ ขอ ลูกเดียวก็ไม่น่าหวังอะไรมากนะคะ ก็ได้ยินคนบ่นมาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นลูกแก้วแบบ แจกรูปโปรไฟล์นะคะ ไม่ได้แจก skin อะไรทั้งนั้น ขอ ตอนนี้นะคะกำลังหลับตาพนมมือนะคะ แล้วก็ ขอ skin นอตัน หวังมากไปไหม ขอ skin นอตัน ฮินาตะฮาจิเมะ ขอนะคะ 10 ลูก มา แสงสีฟ้า เราเปิดอีกลูกหนึ่งก่อนละกัน เป็นการซ้อม โอ้ยขอ skin นอตันไม่ได้เหรอ เปิดลูกหนึ่งก่อน ลูกหนึ่ง skin นอตันก็มาก็ได้นะ ขอ skin นอตัน เราให้เวลาน้องเขาพักก่อนดีกว่า เราไปเปิดลูกแก้วอันอื่นก่อนดีกว่านะคะ ค่ะ เราเปิดลูกแก้วแรงก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ลูกเดียวไม่น่าจะมีดวงอะไรมากมายนะคะสำหรับอันนี้นะคะ ก็ โอเค อะไรก็ได้ ไม่ซีเรียสอะไรก็ได้ เอามาเถอะ แล้วก็จะได้รูปโปรไฟล์นะคะ อ้าว ได้ skin ของ Explorer นะคะ ก็โอเคแหละ ไออันที่อยากได้ skin ไม่ได้นะคะ ไออันที่รูปโปรไฟล์มาก็ได้ ก็ได้ skin นะคะ โอเค เรามีลูกแก้วแรงนะคะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เป็นเครื่องประดับใช่ไหมคะ โอเค ก็10อันเลยละกัน ไม่คาดหวังอะไรมาก แต่ว่าถ้าได้เครื่องประดับของ มาธาก็โอเค แสงสีฟ้าเต็มไปหมดนะคะ แสงสีฟ้าเต็มไปหมดนะคะ ดูนะคะ ดูรูปอันนี้พระจันทร์ รูป พระจันทร์อันนี้ได้ซ้ำถึง2อันในคราวเดียวกันนะคะ แสดงว่า เราเปิด10อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มโอกาสที่เราจะได้ด้วยอะไรเลยนะคะ เราเปิดลูกแก้วแรงก่อนแล้วกันนะคะ ลูกแก้วแรง อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับใช่ไหมคะ ก็ มี เสื้อผ้าบ้างเล็กน้อย แต่ว่าน้อยมาก อะไรมาก็ได้ค่ะ เปิดเลยแล้วกัน คือวันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีดวงนะคะ มีแต่แสงสีฟ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ สวมใส่ให้เขาหน่อยแล้วกันนะคะ <laughs> ก็ ทำไมรู้สึกสิ้นหวัง สิ้นหวัง เปิดหมดเลยแล้วกัน ไม่คาดหวังอะไรแล้วตอนนี้ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีดวง เราเปิดลูกแก้วหนึ่งก่อนละกัน หรือว่าเราเปิด Danganronpa ก่อนเลยก็ได้ สัก10แล้วค่อยไปเปิดอันอื่น จะมีดวงไหม เปิดอีก48อันสี่ถึงจะการันตี skin A นะคะ เราขอพรกับ ฮินาตะฮาจิเมะก่อน ขอ skin ทอง skin ทองจงสถิต skin ทองจงสถิตแก่เราในวันนี้ ขอนะฮินาตะฮาจิเมะขอนะ10ลูกมา เกลือวันนี้เกลือ ไม่มีแม้แต่ skin ม่วงมาให้เราอ่ะ skin แจกลูกแก้วไม่ใช่ ไม่รู้เรื่องละ ลูกแก้วแจกโปรไฟล์ที่แท้จริง ละลายกลายเป็นเกลือ เราว่ามันไม่มีผลแล้วแหละเปิด10ลูกหรือเปิดลูกเดียวคือถ้ามันจะเกลือมันก็เกลือนะคะ โอเคเราเปิดอันอื่นเพื่อความ <laughs> ปลอบใจตัวเองก่อนดีกว่านะคะโอเคเราเปิดอันนี้แล้วกันเป็นของ season 13นะที่เราดองไว้นะคะ ก็มี skin ทองเป็นของ โจเซฟนะคะ โอเคเอ้ย skin อันนี้อยากได้ skin ของเฮเลนานะคะ เปิดลูกหนึ่งก่อนแล้วกัน เป็นการ เอาเกลือออกไป คือตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้แบบ แสงสีทองไม่มีเลยนะคะแสงสีฟ้ามาตลอด เปิด10ลูกไปแล้วละกัน ขอ skin เฮเลนา มาเถอะ เอ้ยเอ้ย skin ทอง skin อะไร skin อะไรเอ้ย เอ้ยได้ skin ของ เฮเลนา ดีใจ เฮ้ยวันนี้ก็มีดวงอยู่นะ อุ้ย skin สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวไว้ไปรีวิวกันเลยนะคะเอ้ย เอ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่วันนี้ โอเคโอ้ย skin ม่วงไปแล้วของเราเลยดีใจ โอเคของเอ้ยของ ตัวแม่หมอก็สวยนะคะ เอ้ยอันทำได้ skin เยอะจังวันนี้ อุ้ยเฮเลนาดีใจอะได้ skin เฮเลนา โอเคเปิดอีก5เลยละกันขอ เอ้ยเอาก่อน หรือว่าเราเปิดทีละอันดีกว่าเราได้ skin ม่วงของตัวเฮเลนามาแล้วก็คือ ดีใจมากๆนะคะแบบเอ้ยวันนี้ก็ยังมีดวงนิดนึงถึงเราจะเปิดลูกแก้ว Danganronpa ยังไม่ได้ skin ม่วง skin ทองอะไรไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าโอเคได้ของเฮเลนามาก็ยังดีนะคะ โอเคเราจะเปิดทีละลูกนะคะเพื่อ อะไรดีอะ <laughs> เพื่อการลุ้นละกัน มันแบบเปิดพร้อมกันมันอาจจะไม่ได้ไงเราต้องเปิดทีละลูกหรือเปล่า โอเคเราจะกดแล้วนะคะ แสงสีฟ้าตามระเบียบนะคะ เปิดไปเลยแล้วกันไม่คิดอะไรเยอะ โอเคค่ะวันนี้ถือว่าก็ยังมีดวงนิดนึงนะคะที่เรา ได้ skin ม่วงของเฮเลนามานะคะก็โอเคนะคะดีใจนะคะ แต่ว่าเรา จะได้ไหม skin ของโปรเจกต์ Danganronpa season 2นะคะ หรือเราต้องเปิดทีละลูกอะ หรือเปิด10ไปเลยดี เปิดทีละลูกก่อน5ลูกแล้วกันแล้วเราค่อยเปิดหมดเลยอีก5ลูก ไม่มีหลักการอะไรทางนั้นตอนนี้แบบ skin ม่วงก็ได้นะตอนนี้ skin ม่วงของใครก็ได้ตอนนี้ขอ skin สักอันได้ไหม แสงสีฟ้า ทำไมรู้สึกหมดหวัง มา ละลายกลายเป็นเกลือ เราว่า ไม่น่าจะได้แล้วนะคะ ยิ่งเปิดยิ่งหมดหวังอะ หวังอยู่ลึกๆแล้วกันหวังอยู่ลึกๆแต่ตอนนี้คือสิ้นหวังมากๆแล้วนะคะ โนตัน <laughs> หมดแรง5ลูกสุดท้าย5ลูกสุดท้าย มา เฮ้ยเฮ้ยเสกสีทองเสกสีทอง เอ้ย โอเค skin ของ Mechanic นะคะเอ้ยน่ารักมากเลยเอ้ย โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณที่ยังเมตตาปราณีต่อเรา โอเค ดีใจดีใจดีใจมากเลยดีใจมากดีใจมากโอเคไม่ได้ตัดตั้นไม่เป็นไรแต่ว่า Mechanic นะคะโอเค โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ เปิดลูกแก้วเกลือนะคะก็ โอเคนะก็ยังได้ skin ม่วงมา2ใบนะคะเป็น skin ของเฮเลนากับ skin ของ Mechanic นะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิว skin ใน คลิปต่อๆไปละกันวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมลุ้นกันกับการเปิดลูกแก้วเกลือนะคะแต่ว่าเรานะคะ เราลืมนะคะเราลืมว่าเรายังมีหลอดไฟอยู่นะคะที่สามารถเปิดได้นะคะเปิดลูกแก้วได้ โอเคเราเปิดขอทำสถิตินิดนึงนะคะเราเปิดไป32ใบนะคะเราถึงจะได้ skin ม่วงของ Mechanic มาใบแรกนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ เปิด 960ก็เปิด10ลูกได้อันนึงนะคะแต่ว่าเราจะเปิด ทีละลูกก่อนละกัน เดี๋ยวเราขอ ลบเลขแป๊บนึงนะว่า960เราเปิดลูกธรรมดาได้เท่าไหร่นะคะ เปิด1ลูกได้2ครั้งนะคะแล้วก็จะเปิด10ลูกได้1ครั้งโอเคเราจะเปิดลูกหนึ่งก่อน เปิดลูกหนึ่งนี่คาดหวังอะไรได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไร นอตันลูกหนึ่งก็มาได้นะคะนอตันจะได้ไม่ต้องเปลืองนอตัน มา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งจิตอธิษฐานนะคะตั้งจิต นอตัน นอตันมานะลูก
浮かれた希望が
นอตันมานะลูก
俺は消えたくない。
นอตัน แสงสีฟ้า10ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ เรามี หลอดไฟเหลืออยู่แค่นี้นะคะ10ลูกสุดท้าย นอตัน อยากได้นอตันนะนอตันมานะ มานะคะนอตัน มานะ เปิด แสงสีฟ้าเต็มไปหมดนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะถึงนอตันจะไม่มาและละลายกลายเป็นเกลือไปหมดนะคะก็ โอเคขอบคุณอีกรอบนึงนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะคะก็ โอเคเราอาจจะมีดวงมาแค่นี้นะคะวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเราดองลูกแก้วได้อีกสักพักนึงก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดลูกแก้วอีกรอบนึงนะคะ ยังไงก็ยังคาดหวังนอตันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะไปจริงๆแล้ว